นี่ครับ
ไหนจะต้องคาช็อตไหนจะต้องให้
อาชิบชิบ
โว้ย
ขนมหมาใช่
ชอบฟันจุ๊มเหม่งมากเลย
น่ารักมาก
ไอ้ หยอไอ้
เกิดอะไรขึ้น
มีคนฉี่ใส่หน้าเจได
ฮะ
น้ำเลยเหลืองๆดูดิ
เก๊กฮวยหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วมาดมไหม
มา no สามสองหนึ่ง record ครับ
ฮัลโหลมาอีกแล้ววันนี้เราจะมาถ่ายเบื้องหลัง
กี่งานไม่รู้วันนี้มันเยอะเหลือเกิน
เป็นครั้งแรกที่เราจะถ่ายห้างานหกงานเนาะ
ในวันเดียว
ใช่คือ plan ไว้ว่าเราจะห้าแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเหลือกี่งาน เพราะว่าเราไม่อยากให้หมาแบบว่าเหนื่อยไงมาวันเดียวก็ต้องเอาให้คุ้ม
หมาไม่เหนื่อยหรอกผมว่าคนนี่แหละพี่
แต่งตัวหล่อแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวหล่อแล้วเนี่ยเตรียมเข้ากล้องแล้วเนี่ยโอ้ยป๊าป๊าหล่อยัง
พร้อมมาก โอ้โหเท่เลย
ดูดูแบบเกาหลีป่ะ
ตัวแรกนี่เราไปเริ่มที่อะไรก่อนฮะตัวแรก
นี่ set up กล้องอยู่ cover เป็นพี่แจ็คสันหวัง
<laughs>
<laughs> ในกาแฟโกคิมา
อ่าไป
เอ่อทีมงานคุณภาพของเราพี่ชาร์ป
ครับผมนี่เป็นช็อตแรกที่แบบว่าต้องเหมือนโรยสวยๆนะเหมือนเหมือนในตัวอย่างนะ
คาร์บช็อตคาร์บช็อต
ที่สุดของกาแฟผงละเอียดสีทอง
ก็เพิ่งหัดทำกันเหมือนกันนะ <laughs> เย่ เย่
โอ้โหกำลังถ่ายกันเลยเหรอ
ใช่ ได้ไหมเออ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะคะอุ้ยเนี่ยจะได้แล้วจะได้แล้ว
นี่ครับเบื้องหลังถ่ายแต่ละช็อตที
จุ้มจุ้มอย่าพึ่ง
จะได้แล้ว
จะต้องมีพนักงาน
นิดนึงอีกนิดนึง
พนักงานล่อด้วยขนม
พนักงานล่อไก่
แล้วก็สาว TikTok นะฮะแล้วก็เป็นเหล่าเน็ตไอดอลนะฮะโอ้โห
จะได้แล้วจะได้แล้ว
โอเค ได้ยังเอาแบบข้างๆ
ซีนนี้ต้องทำอะไรพี่แป้น
ติดพี่บอมป่ะ
อันนี้ติดพี่บอม
พี่บอมพี่บอมออกไปก่อน
อ๋อ โอเค
ไม่
พี่
อ๋อ
ไม่ต้องออกหมดก็ได้เออโอเคนี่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 ได้
ได้ครับ ถอยก็ได้ฮะ ซีนซีนเมื่อกี้คืออะไรที่ต้องตั้งหมาสามตัวแล้วมายืนล่อกันน่ะคืออะไร
ไม่รู้
อ่ะฮะ
อย่า
อ๋อเก็บไปเยอะ
อะไรก็ได้ให้หมาน่ารักไว้ก่อนพอหมาน่ารักปุ๊บทุกอย่างมันแบบ
อ่าได้เพราะว่าหมามัน control ยากกว่าคนเนอะ
ใช่
อ่าเมื่อกี้เปลี่ยนมาลงมาดูข้างล่างบ้าง
นี่
ยังไงฮะ
ลอรีโอเราถ่ายเสร็จแล้วแต่งานคราฟของเรา
ครับ เป็นยังไงฮะ ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ อย่างในโฆษณาเด๊ะ
เพราะว่าเรามี reference เป็นพี่แจ็คสันหวังเราก็ต้องทำยังไงให้เหมือนพี่แจ็คสันหวัง
ๆนี่ อันนี้แจ็คสันแหว่งมา ไม่ใช่อ๋อไม่ใช่เหรอ โทษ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 
ๆ
โทษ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 นี่
ไม่ได้เพราะตอนนี้เราเทเฉียงไง
นี่ไงงานคราฟเต็มพื้น
งาน นี่คือแบบ หน้า match ไม่ match ว่ะ <laughs> มีการแบบว่า
จุ
จุ๊มเหม่งมีอะไร จุ๊มเหม่งมีอะไร
แล้วแบบระวังถ่ายนี่คืออย่างนี้ตลอดนะ
อ่ะเราก็จะเดินตามในแบบของเราไปอ่ะจะไปไหนอ่ะ
หาของ ไปหาพี่ชาร์ปเลยไปหาพี่ชาร์ปเลยหาพี่ชาร์ปเลยหาพี่ชาร์ปเลยวะ
เหยื่อ
ไหนจะต้องคาช็อตไหนจะต้อง
โว้ย โอ้ยตกใจ
ช็อตต่อไปคือเราต้อง
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปตัดอยู่แล้วใช่ปะเราจะเทหกช้อน
ทำ เราต้องชงกาแฟเหมือนแบบซีนพี่แจ็คสันหวังอ่ะอันนี้แจ็คสันแหวง
เนี่ยชอบชอบมุกนี้ชอบ
อย่าว่าอย่าว่าน้องดีใจนะ
ใครทายออกบ้างว่านี่คือ
น้องดีใจ
จุ๊มเหม่งหรือใจดี
อ่า
น้องดีใจ
หน้าเหมือนกันมากยิ่งโตยิ่งเหมือนฉายาเวลาออกไปเจอไปข้างนอกแล้วมีคนถามว่าชื่ออะไรเราจะเรียกว่าดีใจ
นี่เฮ้ยอุ้ยพร้อมแล้วนักแสดงพร้อม
เฮ้ยนักแสดงพร้อมแล้วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยอุ้ยพร้อมแล้ว
ยังไงนะต้องทำยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้พร้อมแต่ไอคนนี้ไม่พร้อมเอายังไงเอายังไงแล้วเอายังไงยังไงมาดูซีนเบื้องหลังกันนะครับ
เวละ
ตอนเราถ่าย
ขยับก่อน
เอาเอาเอาโอเค
นี่ครับเบื้องหลังก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
สอง
นี่
สาม
ถ้าหมาพร้อมคนต้องพร้อมทันที
ใจดี
อ่ะงั้นเดี๋ยวพอแป๊บนึงขอขยับมุมนิดนึงก่อน
ใจดีน่ารักจังเลย
นี่ครับ คือตากล้องนี่ต้องปรับมุมตามหมานะ
ได้
ใจ
ไม่ใช่หมาปรับตามคนทีนี้จะเป็นการซีนให้เกิดแบบ เกิดเคลมม่านะครับเป็นฟองสวย
เกิดฟองเกิดฟองพอยังคะ อุ้ยไหนวะ
ๆนี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ใช่เหรอ
ขึ้นแล้วต้องมาถ่ายใกล้ๆไหม
เช็ดเอาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว pack shot ใหม่ก็ได้ pack shot เฉพาะพี่ก็ได้
อ่า
น่ารักมากเลยใจดีจุ๊มเมงดูสิ จุ๊มเมงดูสิ
จุ้งจุ้ง
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งล่อต่อต่อเลย
อ่าก็จิ้มจิ้ม
กิน
ปุ๊บ อืม
โอเคคัดเลยค่ะคุณหมอกิน
โอ้โห
ดีใจจังเลยดีใจดีใจดีใจยกอ่ะ
โอ้โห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 มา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 
เอ้ยใจดี ใจดีเป็นอะไรใจดีใจเย็นๆโอ้
หูแหว่งแล้วนะ
ยใจดีเดี๋ยวก่อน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 ใจดีเอาลงมาลงมาลงมา
โอ้โห
ลงมาลงมาลงมาโอเคโอเค
โอ้โห โอ้โห
ขึ้นเลยครับ
ปวดหลัง
ระหว่างช่วงพักเบรกเนาะก็ไม่ได้อยากจะ tie-in อะไรมากโอ้โห นี่นี่
ไม่ได้อยาก tie-in อะไรเลยบ้างมาก
นี่คือนี่คืออะไรเนี่ยอันนี้
ไม่ได้อยาก tie-in เลยคือแบบ
เห็นกินตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเงือบงับเงือบงับเนี่ย
มันเป็นเห็ดนางฟ้ากรอบ
อ๋อ
ยี่ห้อหัวเห็ด
อ่าเป็นไงพี่รสชาติ
อร่อยเป็นแบบว่า healthy เป็นเห็ดนางฟ้าเขาเอามาทอดกรอบแล้วก็ปรุงรสนิดนึง
อืม
เนี่ยมีรสเผ็ดด้วยอ่ะลองรสหนึ่ง
ไม่ค่อย tie-in เลย
คลิปนี้คนรู้อยู่แล้วว่าโอ้โหสินค้านี่มาเต็มทั้งคลิปอยู่แล้วไม่เป็นไรแล้วพี่
เอา tie-in ไปอีกหน่อยนึงนะ
เอออีกหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ
โอเคโอเค
อ่า
ก็เพลินๆนะ
โอ้โห โอเค
ก็เพลินๆจะหมดถุงแล้วเนี่ยไป
อืม
บาร์บีคิวรสบาร์บีคิวให้ให้พี่ตากล้องค่ะ
มาลองดู
อันนี้ก็ไม่ได้อยากจะ tie-in อะไรมากนะฮะ product ต่อไปเฮ้ยบังหลบหน่อยสิ
เป็นพัดลมฮะ
นี่อ่าซีน
ไหนไหนไหน
ก็จะเป็นซีนที่แบบว่าโอ้ย
อยากแบบว่าเอากล้องไว้ในนี้อันนึงแล้วเอาหมาหน้าโผล่เข้าไปดูในกล่องได้ป่ะ
ได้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 อ่า
อุ้ยเจได
ไหนพี่แป๊ะ ไหนพี่แป๊ะเล่าหน่อยซีนี้ต้องทำอะไรมั่ง
ซีนี้ต้องแปะ
วิศวกร
แปะ แปะประกอบเลยนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมีตัวหลังสะดุ้งด้วย
แปะ
นี
เอาไป
่
โอ้ย
โอ้โหพี่แป้นประกอบเก่งมาก
เย่
คนละ
ดูหน้าก่อน งงมากวิศวะงงมากโจ๊กอย่าเพิ่งไป
ซีนนี้ต้องเป็นการเหมือนเหมือนไข่ให้จุ๊บเหม่งดูนะ
เก่งมากเลย เป็นกำลังใจให้แม
เก่งมากเก่งมาก
่
เสร็จหรือยังเร็วๆจิ้วเหม่งรออยู่ไม่ไหวแล้ว
จุ๊มเหม่งนั่งเก้าอี้เหรอ
อ๋อจุ๊บเหม่งนะเก้าอี้
นั่งไม่ได้หรอกตัวมันโตแล้ว
เออใช่
โอ้โห
ได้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 
ได้ไหม
โอ้ได้ด้วย
เดี๋ยวอุ้มลงให้รางวัลในการอุ้มลงให้
ชอบฟันจุ๊บเหม่งมากเลย
เฮ้ยน่ารักมาก
ให้หรอไอ โอเคนี่ผ่านมาครึ่งวันแล้ว แบตใกล้หมดแล้วแบตอ่อน
ผ่านไปกี่ตัวแล้วโฆษณาวันนี้
สามเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดละ
ไป เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
แล้ว
Baby take my เหมือนพี่โอ๋อะ
โย่
โอ้โหไวมาก เสร็จเร็วมาก
พร้อมพร้อมแล้วค่ะชุดเขียวมาแล้วสำหรับดัชชี่ไบโอตอนนี้แบบ ได้เวลานอนกลางวันแล้วอะ <laughs> ซีนเนี้ยจะเป็นซีนที่เราอะต้องการให้หมาสามตัวเอาหัวโผล่ซ้อนกันอะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
จะได้
แม่ทำอะไร
อ่า
เนี้ยเออแต่แบบเป็นสามตัวที่คิดไว้แต่เดี๋ยวมาดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่า
ได้ดิ
หนึ่งสองสามมาเร็วมาเร็วนี่นี่ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
เข้ามาเข้ามาลึกเกิน
เหลืออีกตัวนึงค่ะโผล่หัวมาได้ไหม
กินไหมกินไหม กินไหมกินไหมว้ายน่ารักเลย
นี่
แม่ทำอะไร
เด็กๆต้องมาดูพี่แป้นอึไม่ออก หุยแล้วค้างกันได้ไงอ่ะ สุดยอดเลย เหมือนสตาร์ไปเลยอ่ะเป็นไงซีนนี้ถือว่ารอดไหมพี่แป้น
น่าจะได้นะเดี๋ยวก่อน
อุ้ย
ให้พี่แป้นเช็คให้พี่แป้นเช็คงาน
อุ้ยชนชนชนโอ้โผล่หน้ามาอย่างนี้เลย
เออ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
โอเคโอเคปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมาไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โอเค
ขี้ถึงไม่ออก
เออขี้ออกยัง
ขี้ไม่ออก
ขี้ออกยัง
เข้าใจไหมใจดี
ขี้ไม่ออกเข้าใจเปล่า
เมื่อไรจะขี้ออกอ๋อซีนต่อไปซีนอะไรครับพี่แป้น
ตอนนี้
เอาใจดีอ่ะเอาเอา ดัชชี่มาให้
เจไดค่ะเจได
ไหน
เอาเจไดเหรอ
อ่
เจได
ไม่ใช่ใจดีเหรอเจไดมานี่นะเจไดเจได
า จะได้
จะลุกก็เราจะได้ลุกลุกลุกจะได้ลุกทำงานก่อนลุกปะ
นานๆมีคิวลูก
เพราะเมื่อ
เจได
จะได้ค่ะ
เช้าเมื่อเช้าให้ใจดีทำงานหนักแล้ว
เจไดโอ้ยไหลไหล
เราต้องเอาออกมาก่อนใช่ไหม
อะไร
ต้องเอาออกก่อน
ตัว ตัวเหลวมาแล้วอ่ะ
ใจดีลุกก็เร็วเอ้ยจะได้ลุกก็เร็ว
เจไดตัวเหลวมาแล้วอ่ะดูดิ
เดี๋ยวก่อนพี่ เอามานี่
เอาแล้วเอาแล้วนี่
จะได้สายเหลว
เป๋วมา
นี่
เป๋ว
แต่ลุกแต่ลุก
คือวิธีเซตฉากนะครับนี่เหลวตัวเหลวจริงอ่ะดูดิ
เหลวเป๋ว
มาเลยปะมามา
เดี๋ยวนะ
เจไดแป๊บเดียวเองลูกแป๊บเดียว
นั่งข้างข้างแม่ลูกมา
เหลวมาแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
พี่จึงเอาไอ้เปิดหนึ่งสองสามปล่อย
โอเค คอย คอยนะคอยนะโอเคขอบคุณครับเก่งมากเลยโอ้
พี่แป้นเอามือออก
ระหว่างที่ตัวนั้นทำงานตัวนี้ หลับปุ๋ยเลย
กินเลยป่ะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
เจได
แล้วดูน้ำลายโอ้โหน้ำน้ำลายแบบ
อุ้ย
น้ำลายแบบเป็นน้ำตกแล้วว่าอ้ายเจได
เออ พี่แป้นอันนี้โฆษณาอะไรอ่ะ
รองเท้า
โอ้รองเท้าแล้วเป็นรองเท้าสุขภาพเนาะ
นี่ท่าเต้นได้เลยเนี่ยถ้าไม่เต้นวันนั้น
รองเท้าเพื่อสุขภาพ ถ่ายเนี่ย
ใช่ไหมสุขภาพเลยใช่ไหมใจดีอ้าวและจุ๊บเหม่งปากนี่เต็มไปด้วยโยเกิร์ตไป
นะคะ
ใช่เหรอ
เช็ดเช็ดก่อนไหม
อ้าว
น้ำลายเยิ้ม
น้ำลาย
แล้วเป็นก้อนสีขาวด้วย
เต็ม
ชัดเจนเลย
โอ้โหเป็นก้อนเลยหลักฐานคาตาจากซีนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
มีคนฉี่ใส่หน้าเจได
ฮะ
เนี่ย เป็นรอยเลยแล้วเมื่อกี้
ต้องถาม
เป็นรอย
ช็อตเมื่อกี้คือกำลังจะก้มไปดมหน้าเจไดใช่ป่ะแล้วแบบเฮ้ยน้ำเลยเหลืองๆดูดิ
เก๊กฮวยหรือเปล่า
ไม่ใช่แล้วมาดมไหม
มา no
ที่สุดอืม
ของใคร
สองสามปล่อยครับ
พอแล้วนะ อุ้ยมองด้วยอ่ะ มองปะคะ
อุ้ยมองน่ารักตกเลย
อุ้ย อุ้ยพี่เป็นน่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยน่ารัก
มองด้วยอ่ะ
อีหยังวะ
คนน่ารักเลย
ขอขอดูหน่อยครับ
อุ้ยพี่ชอบทำของพี่แป้นจริงๆเลย
เจ๋งอ่ะ โอ้ เจได
เดี๋ยวเช็คก่อนว่าเบอร์หรือเปล่า
ขายโยเกิร์ตก็ได้ขายรองเท้าก็ได้โอ้โหสุดยอด
เดี๋ยวดูก่อนรองเท้าเบอร์
โอเคฉากสุดท้ายแล้วซีนไม่ใช่
ที่สุดท้ายค่ะโม
เริ่มเบลอ
คลิปสุดท้ายแล้ว
ชิโมชิ
โอ้
มูชีมูชี
ย เย
อันนี้จะเป็นแบบว่าอันอันอันอะไรนะ
้ เครื่องเครื่องรวนแล้ว
อันแพ็ค ของที่ซื้อมาจากมูชีมูชี
อ๋อก็เป็นซีนเหมือนให้เด็กๆมาเล่นของเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ใช่มาเล่นของเล่นไม่ไหวไหมลูกแม่ไม่ไหวแล้วแม่เอาของมาเล่
โอ้
ปึ้ง
อุ้ย
มาเร็วมาเร็วมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อะไรไม่ได้อุ้ย มันเป็นไร เข้าไปอุ้ยตกใจ
อ๋อนี่โอ้โหทั้งไดโนเสาร์ทั้งเซตเลยเหรอ
ใช่อันนี้คือแบบรองรองเท้าน่ารักเวอร์โอ้
ใส่ให้ใจดีไปเลยพี่ใส่ให้ใจดีใจดี
ย ดีใจดีใจหน่อยชี ใจหน่อยชีจุ๊มเหม่งใจหน่อยชี โอเค
แล้วจะขาดไหมเนี่ย
ไหน
เอาแล้วเอาแล้ว
เจไดเรื่องอะไร
ขอหน่อยขอขอ
ชอบเลย
เอาเก็บเก็บไฟได้แล้วมั้ยเดี๋ยวมันจะมีแบบตอนหลังๆให้ให้เหมือนกับว่าคนออกไปจากนอกบ้านแล้วก็เข้ามาใหม่อ่ะจุ๊มเหม่งจะ
เราออกไปให้หมดเลยนะ
ใช่จะคาบของมาโชว์
เดี๋ยวเราออกไปอยู่นอกบ้าน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำเป็นทำเป็นแอปไม่ชอบเว้ย
โอ้โหโอ้โหสะบัดสะบัดอือหือ
เนี่ยคนจะเข้ามาแล้วเดี๋ยวดูนะพอเวลามีคนมาปุ๊บจุ๊มเหม่งมันจะแบบเอาของไปต้อนรับ
พร้อมมาไว้พร้อมแล้วนะเตรียมแล้วนะเดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอ
ดีนะครับ
นี่ตุยแล้ว
ดู นี่หลับไปแล้วเอ้ยตื่นก่อน
กิฟอยู่ไหนกิฟไอ้กิฟมาแล้วกิฟมาแล้วค่ะ
เฮ้ยดูดิ
เอาของแล้วเอาของแล้วของเล่นของเล่น
อยู่ไหนอะของอะ
จุ๊มเอง
จุ๊มเอง เอาจุ๊มเองไม่ใช่ละจุ๊ม
จุ๊มเองผิดคิวลูกผิดคิวลูก
จุ๊มเอง
นี่
เอาไป
ให้กิ๊บเอาไปให้กิ๊บ
ดีใจดีใจ
เอามานี่นี่โอ้
จุ๊ม
ใหญ่ยังใหญ่ไปเหรอ
อ่ะอ่ะอันนี้อัน
เอาผัก
สรุปเป็นไงพี่จุ๊บเหม่ง
ได้ไหมอ่ะ
ผิดคิว
อุตส่าห์พูดไปสดิบดี
โอเคพูดจบคลิปได้เลยพี่
โอเควันนี้เราก็เสร็จกันแล้วหก หก
หกตัวหกเลยหกอะหกอะไรน้ำหกเหรอ
งานจ็อบอะไรก็ได้นะไปดี
ต่อต่อไปต่อไปต่ออย่าหยุดอย่าหยุด
งานทั้งหมด
เออ
หกงานเราก็เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีโดยเวลาที่
อย่าเพิ่งลุมอย่าเพิ่งลุมเตย
สามโมงวางแผนไว้หกโมงเสร็จสามโมง
เออ
ต้องให้ความแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรวะ
เครดิตเครดิตเครดิตทีมงานเครดิตทีมงาน
เราต้องให้เครดิตทีมงาน
เออ
ทีมงานคุณภาพของเราพี่ชาร์ปมาสองใบน้องสกายพี่โอแล้วก็
นี่ นี่
พี่บอม
เย
สต้อรี่บอมขอบคุณทุกคนมากเลยเย้
ฮะ เย
เย้้ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วย
เฮ้ย
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ หัวเห็ด
ให้กิ๊บชิมกิ๊บอร่อยไหม
ชิมชิมหน่อยอร่อยว่าหัวเห็ด
ชิมหน่อยเออชิมสิชิมเร็ว
หน้าก็ react คนเจอหัวเห็ดครั้งแรกให้เอาความคิดแบบจริงๆนะห้ามแบบ
คืออะไรอ่ะ
ขนม
เอาขนม
ขนมขนมขนม
เออ
อันนี้ไม่ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อยากจะ tie-in เท่าไหร่เลยไม่อยากจะ tie-in
หายจี้แล้วขนาดนี้
ไม่อยากจะ tie-in เท่าไหร่เลย
ชิมชิมมากิน
ขนมขนม
โอ้ยนึกว่าหมูฝอย
อืม
หมูฝอย
ลองกินดู
ปึ๊บอร่อยแน่นอน
อืมอร่อยมากเลย กินต่อ